ป๋อ ณัฐวุฒิประกาศถึงเอ๋ พรทิพย์สั่งห้ามท้องลูกคนที่3ไม่งั้นมีเรื่อง เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงชื่อดังที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 17 ปีสำหรับพระเอกป๋อ ณัฐวุฒิ สกิดใจ หากย้อนกลับไปในอดีตเมื่อไม่นานมานี้หนุ่มป๋อคือพระเอกแถวหน้าของเมืองไทยที่ทุกคนจะต้องรู้จักและชื่นชม และเมื่อป๋อ ณัฐวุฒิได้แต่งงานกับนางร้ายตัวแม่อย่างเอ๋ พรทิพย์ สกิดใจ ปัจจุบันทั้งคู่มีลูกด้วยกัน2คนคือน้องภูและน้องเผา ต้องบอกเลยว่าทำเอาเพื่อนในวงการบันเทิงนั้นและชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย เพราะพระเอกดังอย่างป๋อ ณัฐวุฒิลั่นเดือดถึงเอ๋ พรทิพย์อย่าท้องลูกคนที่3ไม่งั้นมีเรื่องแน่ ซึ่งล่าสุดหนุ่มป๋อนั้นได้โพสต์รูปภาพการสนทนาสมมุติขึ้นมาลงบน IG ส่วนตัวและเขียนแคปชั่นเด็ดฝากบอกถึงภรรยาสาวเอทันทีว่าเออย่าท้องคนที่3นะไม่งั้นมีเรื่อง ซึ่งหลังจากนั้นเพื่อนในวงการบันเทิงก็เข้ามาคอมเมนต์อย่างล้นหลามว่าคิดได้ยังไงพร้อมกับหัวเราะมารัวๆนั่นเองซึ่งงานนี้แชทสนทนาที่หนุ่มป๋อโพสต์จะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ